ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะท่านกำลังรับชมและไอสัตว์ท่านกำลังรับชมรายการ YouTube Channel นะฮะท่านตอนนี้เราก็อยู่กับ Hardcore Mode นะฮะ ก็คือตายแล้วห้ามกลับเข้าเซิร์ฟนะฮะ ก็โอเค ก็โอเคนะฮะ อะไรก็เอาชีวิตรอดในคืนแรกให้ได้ก่อนนะฮะ กูไม่ได้ cast แล้ว ก็นะฮะ เมื่อกี้ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วย ปิ๊กแกะน้อยเมื่อกี้ เออ เราต้องหาที่ตรงอุดมสมบูรณ์มากนะฮะ ไปนะฮะ ขึ้นไปเลยโอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อน โอเค ตัดไม้ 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 แบบนี้ผมใช้ดีฮะ โอเค เล่นคนเดียว เพียวๆ โอเค ดีดาดีดา ตัดไม้ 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 hardcore mode นะฮะ ก็คือตายแล้วออกจากเซิร์ฟเลย ห้ามเข้ามาอีก โอเค ไป ตัดไม้ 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 ตัดให้เยอะๆ เอามือตัดไม้ เอามือตอกไม้ โอเค แล้วก็ตัดไม้อีก วีนี่วีนี่เชเกอฟาวิชูเจเกอ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ และเพื่อนผมนะฮะ ต่อเกมเมอร์ทีวีนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้มันด้วยนะฮะ ก็โอเคนะฮะ แล้ว แล้วก็ ป่าพัด Channel ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์และกด subscribe เขาด้วย แล้วก็ อะไรนะไลโลคิงลาซาเฟลอะไรนั่นนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เขาด้วยนะฮะ เพื่อนผมสามคนนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่เพื่อนหรอกครับ เขาเป็นรุ่นพี่นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ผมสามคนนั้นด้วยนะฮะ ลาโลคิงยาชาเฟล โอเคนะฮะ ตัดไม้แค่นี้ก่อน แล้วเราก็ครับโต๊ะครับ เหมือนจะเจอถ้ำ ถ้ำหำถ้ำหมยมยม เราพยายามอย่าวิ่งนะฮะ ไม่งั้น เราจะเจอหิน โอเค เราก็วางโต๊ะครับเลยนะฮะ จุบ ก็เอาตรงเอ้ยเดี๋ยวก่อนจัดของก่อนสิ เอาหินมาไว้ตรงนี้นะ ส่วนดินมาไว้ตรงนี้โอเค ก็จัดของปุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะ จุ๊บอ่ะ นะฮะก็โอเคแล้วก็ เตรียมการขุดหินได้เลย ขุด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 หิน ก็เอาตรงนี้วางตรงนี้แล้วกันนะ ผมอาจจะสร้างบ้านในนี้ก่อนก็ได้นะฮะเป็นคืนแรก คืนแรกยังไงทุกคนก็ ไม่เหมือนพี่เอ็กคอร์สนะฮะพี่เอ็กคอร์สคืนแรกแม่งสร้างบ้านเลยนะฮะ เปิดมาแม่งสร้างบ้านเลยนะฮะพี่แม่งจะเถื่อนไปไหนวะพี่ ยอมรับนะว่าพี่เล่นเก่งแต่ว่าพี่แม่งเถื่อนว่ะเหี้ย คนอื่นแม่งยังมุดหัวอยู่ใต้ดินกันอยู่เลย บางคนก็แม่งเปิด part มาก็อาจจะ เข้าอยู่ในบ้านเลยนะฮะ แบบว่าเขาสร้างบ้านเลยอะแต่ผมแต่ไงผมก็ต้องอยู่ในถ้ำนะคะเพราะตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วด้วย โอเค เราต้องหาทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ตอนเราก็อย่าบวกมากนะฮะถ้าบวกมากอาจจะเป็นตาร้ายดีนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ ขุดฝั่งนี้ด้วย เอามือดินเอามือต่อยดินโอเค อาจจะเฮ้ยจ้ะ ก็อุดตรงนี้อุดตรงนี้ช่างแม่งฝั่งนี้ขุดไม่ได้ เราก็ขยายไปฝั่งนี้ก่อนนะฮะ จุ๊บ จุ๊บ ตัดตัด ขุดหินไม่ใช่ตัดหินเราก็ขุดหินไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคแล้วก็ ขุดตรงนี้ออกไป ให้หมดนะฮะ ตัดออกไปให้หมด โอเคพอเราได้นี้มา เราก็จะคราฟไอ้นี่นะฮะ คราฟขวานแล้วก็ ดาบแล้วก็ที่ขุด แล้วก็ปุ๊บแล้วก็จึ๊บแล้วก็จึ๊บชึด แล้วก็จัดกันเล็กน้อยปุ๊บ ปุ๊บ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ จุ๊บ จึ๊บ แล้วก็ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวขุดขวาเดี๋ยวขุดให้นี่ให้แตกก่อนเลยแล้วกันนะ ขุดไปเรื่อยๆเลย ขุดขุดขุด ขุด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  ขุดกี่นาทีแล้ววะ หกนาทีแล้วนะฮะ ก็โอเคนะฮะ อ่าแตกแล้วนะฮะ แตกคามือเลยนะฮะ ก็อะไรแตกคามือก็ pickaxe นะฮะอย่าคิดกันไปลึกอย่านะฮะ โอเคนะฮะเราก็จะตัดอันตรงนี้มา จุบ แล้วเราก็จะไปตัดไม้ก่อน หวัดดีน้องวัวเราจะยังไม่ฆ่าวัวนะฮะ เราจะฆ่าตอนจำเป็น ตอนที่เราหิวโหย อะจุบอะจุดจุดอะจุดจุดอะจุดอะจุดจุด อะจุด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 จริงๆผมสร้างบ้านเลยก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจ นะฮะพูดเลยคำเดียวตรงๆพูดเลยสองคำตรงๆ ขี้เกียจ ก็โอเคนะฮะ ฮะคนไม่มีกระดูกสันหลังนะทุยมันเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี้ย ก็นะฮะ ก็โอเคขุดไปเลย ขุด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  แล้วก็ โอเคเดี๋ยวตัดไม้ให้เยอะๆก่อน ตัดไม้ไปให้เยอะๆ เดี๋ยวมันจะไม่มีใช้ พอไม่มีใช้เราก็ต้องเสี่ยงออกมาตัดอีกและเสี่ยงที่จะโดน creeper ระเบิดตุ้มตาม ก็ตัดตรงนี้ต้นเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย น่าจะพอนะพอไม้เรามีตอนนี้เรามีอยู่ห้าสิบอันแล้ว โอเคนะ ขอตัดอีกต้นหนึ่งแล้วกัน เออจะ หากวันหนึ่งช้า ตาอยู่ไหล หากวันหนึ่งฉัน ไม่อาจจะคืนย้อนกลับมา ได้ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ว่าฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกตลอดไป จะจดจำคำคำนี้เอาไว้ ว่าฉันรักเธอ ผมรักคุณนะครับ ฉันรักเธอ กูหวังหา ได้ทาน ก็ไม่เจอ นะฮะก็โอเค ตอนนี้กี่นาทีแล้วผมจะแค่แค่สิบห้านาทีนะเพราะโทรศัพท์มันรับได้แค่สิบห้านาที ก็โอเค ไปเลยปุ๊ เดี๋ยวหาทางนี่ไงเจอ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็อะไร อะไรเนี่ย อิมบอกเลยครับคุณนิดครับ
จะรอตีสองดูบาร์ซ่าดีกว่า
ไม่รู้ครับแล้วแต่มึงเลยครับ
รู้ป่ะบาร์ซ่าแม่งกาก
ก็ขออภัยเสียงรบกวนเมื่อกี้เลย โคตรโคตร จะ ได้แค่นี้ มึงให้กูมาแค่สี่อัน ฟักอยู่ เออก็นะ เออพอแล้วก็ได้แค่สี่อันก็เอานะฮะ รักธรรมชาติอาจจะฮึดอาจจะฮึดอ่า อาจจะฮึดอาจจะฮึดอาจจะอาจจะ อาจจะฮึบอุ๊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 บอาจจะฮึดอึดอึด เฮ้ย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  เอามาค้ามาเลยให้หมด ปักไฟไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ปิด ปักต้องประหยัดแล้วปักแม่งตรงนี้อันเดียวพอ แล้วก็โอเค อาจจะฮึบอึบอึบอาจจะฮึบอึบอึบ อาจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสกัดจินเดียวใจเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขุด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 หวังเจอแร่ถ่าน ขอให้เจอแล้วกันนะ แล้วก็โอเคนะฮะกูขอให้เจอ นะ โอเคขุดไปแล้วเราก็เจอแร่ถ่านแล้ว นะฮะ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  นะฮะเจอเฮ้ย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 เจออันเดียวกูร้องไห้เลยนะ โอเคนะฮะเจอหลายอันอยู่ เออเอาหลายๆอันแบบนี้สิ โอเคนะฮะขุดขุดขุดไปขุดไปเรื่อยๆ ขุดขุดขุดทำไมแม่งเยอะจัง โอ้โหให้ตายเถอะซาร่า ที่ขุดกูจะพังนะฮะ ขุดสักอันเถอะ ตอนนี้ก็มืดเลยนะฮะ พระอาทิตย์ตกดินนะฮะนกกระจอกเท่ารังแล้ว วันหนึ่งฉัน หยุด ไหล หากวันหนึ่งฉัน จะจะคือย้อนกลับมาได้ ไหม หากฉันตาย อยากจะบอกว่ารัก ฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ ให้เข้าใจ ว่าฉันไม่มีโอกาส บอกเธออีกต่อ ไป ก็นะฮะ โอเค ก็กี่นาทีเนี่ยสิบสองละ ก็โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆต่อด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห พอแล้วไปไปไปแล้ว